สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องคำอุทานค่ะ คำอุทานก็เป็นหนึ่งในเจ็ดชนิดของคำนะคะ ซึ่งพอพูดคำไปพูดไปว่าคำอุทานเนี่ยเด็กๆอาจจะงงนะคะ แต่จริงๆแล้วคำอุทานเนี่ยเป็นคำที่เราใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักคำอุทานพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคำอุทานนะคะ ก็คือคำที่เราเปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกของผู้พูดนะคะ หรือเป็นคำที่ใช้ถ้อยคำต่อเสริมบทให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ โดยคำอุทานที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยจะเขียนเครื่องหมายอัศเจรีหรือที่เราเรียกมันว่าเครื่องหมายตกใจค่ะ ต่อไว้ข้างท้ายนั่นเอง โดยคำอุทานนะคะจะมีสองประเภท ได้แก่ประเภทแรกก็คือคำอุทานบอกอาการ และอีกประเภทหนึ่งก็คือคำอุทานเสริมบทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทแรกนะคะ ก็คือคำอุทานบอกอาการเนี่ยได้แก่คุณพระช่วย อ่า คำว่าคุณพระช่วยแล้วก็ตามหลังด้วยเครื่องหมายตกใจนะ หรือเครื่องหมายอัศเจรี ก็คือใช้แสดงความตกใจ ชัยโย ใช้แสดงความรู้สึกดีใจ ตายแล้ว ใช้แสดงความรู้สึกตกใจ โถ ใช้แสดงความรู้สึกเสียใจหรือสงสาร โถ ก็ใช้แสดงความรู้สึกอนาถใจหรือสงสารนั่นเอง โถเอ้ย ใช้แสดงความรู้สึกสงสาร นี่แน่ ใช้แสดงความรู้สึกบอกให้รู้ตัว พุทโธ ใช้แสดงความรู้สึกสงสารเสียใจหรือน้อยใจ บะ ใช้แสดงความรู้สึกประหลาดใจ ปัดโถ ใช้แสดงความรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจ แม่เจ้าโว้ย ใช้แสดงความรู้สึกประหลาดใจหรือตกใจ ว้าย ใช้แสดงความรู้สึกตกใจ อ่ะ เวลาเราอ่านเราก็ต้องใส่ อารมณ์เข้าไปด้วยนะคะ ว้าว ใช้แสดงความรู้สึกประหลาดใจ โว้ย ใช้แสดงความรู้สึกเรียกร้องหรือบอกให้รู้ตัว หา ใช้แสดงความรู้สึกตกใจหรือประหลาดใจนะคะ หน่อย ใช้แสดงความรู้สึกโกรธ เม ใช้แสดงความรู้สึกโกรธ แหม ใช้ความรู้สึกประหลาดใจหรือแปลกใจ อะ ใช้แสดงความรู้สึกประหลาดใจ อ้อ ใช้แสดงความรู้สึกเข้าใจ อ๋อ ก็ใช้แสดงความรู้สึกเข้าใจ อุ๊ย ใช้แสดงความรู้สึกตกใจ อันนี้จ้า ใช้แสดงความรู้สึกสงสารหรือสลดใจนั่นเอง อ้าว ใช้แสดงความรู้สึกแปลกใจ เอ ใช้ความรู้สึกชะงง ชะงนนะคะ หรืองง ไม่เข้าใจ เอ๊ะ ใช้แสดงความรู้สึกแปลกใจ ไม่เข้าใจ เออ ใช้แสดงความรู้สึกรับรู้ เออน่ะ รับรู้หรือเข้าใจ โอ ใช้แสดงความรู้สึกเมื่อนึกอะไรขึ้นได้ โอย ใช้แสดงความรู้สึกเจ็บปวด โอย ก็ใช้แสดงความรู้สึกเจ็บปวดนั่นเอง โอ้โห ใช้แสดงความรู้สึกแปลกใจหรือประหลาดใจ อุบะ ใช้แสดงความรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจ เฮ้ ใช้ความรู้สึกผิดหวัง ไม่พอใจ เออ ก็คือเข้าใจรับรู้ เฮ้อ ใช้แสดงความรู้สึกท้อใจหรือการถอนหายใจ เฮ้ย ใช้แสดงความรู้สึกตกใจหรือเรียกร้องหรือบอกให้รู้ตัวหรือเป็นการดุหรือเป็นการตวาดนั่นเองก็แล้วแต่น้ำเสียงที่เราใส่ในตอนนั้นนะคะ น้ำเสียงเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับอารมณ์อยู่แล้วนะว่าเรารู้สึกอารมณ์ไหนนะคะ โดย หลักการสังเกตคำคำอุทานง่ายๆก็คือมันจะมีเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจเนี่ยต่อท้ายนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้เนาะยังมีคำอุทานที่ใช้เลียนเสียงธรรมชาติอย่างเช่นคำว่าคลื่น โครม โครม ตุ้ม ปั้ง เปี้ยง โป้ง เพลง เอียดนะคะ เป็นต้น อันนี้ก็เป็นคำอุทานเหมือนกัน แต่เป็นการเลียนเสียงธรรมชาติ ไม่ใช่แสดงอารมณ์นะคะ ต่อไปคำอุทานประเภทที่สองคือคำอุทานเสริมบท คำอุทานเสริมบทเนี่ยเป็นคำที่ใช้เสริมคำเดิมเพื่อให้เสียงของคำเนี่ยมันสละสลวยยิ่งขึ้นนะคะ หรือให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น โดยมันมีสองลักษณะนะลักษณะแรกก็คือเสริมคำกลางเพื่อให้มันคล้องจองกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดูตัวสีแดงนะ ตัวสีแดงคือคำที่เสริมขึ้นมานะคะ พิธีรีตอง ความหมายก็คือคำว่าพิธีนั่นเองพิธีกรรมต่างๆ ตึกรามบ้านช่องก็หมายถึงคำว่าตึกเนาะ วัดวาอารามก็หมายถึงคำว่าวัดนั่นเอง ถ้วยโถโอชามก็หมายถึงถ้วยนั่นเอง ลูกเต้าเหล่าใครก็หมายถึงคำว่าลูก รถลาวาศอกก็คือคำว่ารถ ส้มสูกลูกไม้ก็คือส้มนั่นเอง สิงสาราสัตว์ก็คือคำว่าสัตว์ ปืนผาหน้าไม้ก็คือคำว่าปืน งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็คืองู ข้าวยาปลาปิ้งก็คือข้าว ผักหญ้าปลายำก็คือ ผักนั่นเองนะคะมันก็คือเสริมขึ้นมาเนาะ เสริมขึ้นมาเพื่อให้มันคำคล้องจองกับคำข้างหลังนั่นเองเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะที่สองคือคำเสริมข้างหน้าหรือข้างหลังของคำเดิม แล้วก็เลียนเสียงคำเดิม อย่างเช่น รถลา หูเหอ หยูกยา ตัวสีแดงคือตัวที่เป็นคำที่เราเสริมขึ้นมานะ รถลาเนี่ยความหมายก็คือหมายถึงรถ หูเหอก็คือหมายถึงหู หยูกยาก็คือยา ผมเผ้าก็คือผม มือไม้ก็คือมือ เสื้อแสงก็คือเสื้อ อาบน้ำอาบท่าก็คืออาบน้ำ เข้าอกเข้าใจก็คือเข้าใจ ไม่รู้ไม่ชี้ก็คือไม่รู้ พยาบงพยาบาลก็คือพยาบาล หนังสือหนังหาก็คือหนังสือ หมดเรี่ยวหมดแรงก็คือหมดแรง กินข้าวกินปลาก็หมายถึงกินข้าว อาหงอาหารก็หมายถึงอาหารนะคะ กินน้ำกินท่าก็หมายถึงการกินน้ำ ลืมหูลืมตาก็คือการลืมตาเนาะ โดยคำที่มันเสริมเนี่ยตัวสีแดงแต่ความหมายของคำมันก็คือคำข้างหน้าหรือคำข้างหลังที่เป็นตัวหนังสือสีดำนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือแอบเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ หน้าที่ สี่สิบสาม ทำข้อสามใหญ่นะคะ ข้อสามใหญ่เขาบอกว่าดูภาพต่อไปนี้แล้วแต่งประโยคหรือข้อความที่มีคำอุทานให้เหมาะสมดูตัวอย่างตัวอย่างแรก เขาเป็นการแบกของเนาะ เราก็ต้องแต่งประโยคหรือใส่ข้อความไป เขาก็ยกตัวอย่างเช่น โอ๊ย หนักจังเลย เห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไปดูข้อที่หนึ่ง เป็นรูปอะไร เด็กผู้ชายกำลังยก เด็กผู้กลุ่มเด็กผู้ชายกำลังยกผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่มีเหรียญรางวัล แสดงว่าเขาต้องเป็นอารมณ์อะไร ดีใจ อ่ะ ถ้าเป็นอาอาการดีใจเราจะใส่แบบไหนนะคะ ต่อไปเราเปิดหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ เป็นยังไง เป็นข้อที่สองเนาะ ก็มีเด็กผู้หญิงเนี่ยเขากำลังยิ้มร่าเริงเลยกับแผ่นป้ายที่ติดอยู่ที่บอร์ด นั่นแสดงว่าเขาต้องเป็นอาการอะไรให้นักเรียนลองสังเกตดู อ่า ข้อที่สาม เด็กผู้ชายเนี่ยกำลังจะอะไรคะ กำลังจะล้มนะคะ แล้วก็ต่อไปเด็กข้อที่สี่ก็คือเด็กผู้ชายเขากำลังอะไรคุ้ยขยะอยู่ เราควรแต่งประโยคหรือใส่คำอุทานแบบไหนให้มันสอดคล้องกับภาพนะคะ ลองดูนะคะ ต่อไปค่ะหน้าที่ สี่สิบห้า ให้นักเรียนแต่งประโยคหรือข้อความโดยใช้คำอุทานที่เขากำหนดให้นะคะ ให้ถูกต้องและเหมาะสม อ่า ดาวแรกชโย อ่า ดูนะคะ มีทั้งหมด ห้า คำให้นักเรียนทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ